เอส พี เอส Media รับผลิตสื่อโฆษณาทุกรูปแบบ
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับศรีไพศาลยันม่าร์สุรินทร์นะครับก็วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวผานพรวนอเนกประสงค์นะครับผมขนาดหกใบสิบแปดนิ้ว ตัวนี้ก็จะมีถังหว่านเอ้ยถังใส่ปุ๋ยนะครับติดมาในตัวเลย พร้อมใช้งาน ก็ตัวนี้ข้อดีนะครับก็จะมีอันดับแรกก็จะมีก็คือตัวโครงของตัวผานเนี่ยก็เหล็กอย่างดีครับผมเหล็กหนาเหล็กให้เต็มตัวนี้ก็จะมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างยาวนานครับ ตัวที่สองก็จะเป็นตัว ผานสามารถปรับระดับได้ตัวปรับทิศทางก็ อยู่ที่เราเลือกใช้ครับผมว่าให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่การใช้งานแบบไหน อันที่สามก็จะเป็นลูกปืนตัวนี้ลูกปืนจะ ใช้ลูกปืนอย่างดีให้ลูกค้าเลยก็จะค่อนข้างทน ใช้งานได้นานครับผม
เอส พี เอส Media รับผลิตสื่อโฆษณาทุกรูปแบบ
ข้อดีอีกข้อนะครับก็จะเป็นตัวของใบผานนะครับเป็นใบโบรอน ตัวนี้ก็จะเหนียวแข็งครับผมเวลาไถเนี่ยก็ลงลึกทำให้ดินเนี่ยมันไหลผ่านได้ดีทำให้ไม่กินแรงรถแล้วก็จะทำให้รถประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ อีก ข้อก็คือตัว นี้ครับผมเวลา ที่ปุ๋ยลงดินอ่ะเราควบคุมการไหลด้วยตัว เฟืองตัวนี้ ก็ทำให้เรา กำหนดปริมาณปุ๋ยที่เหมาะสมต่อพื้นที่ได้ครับทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านของปุ๋ยต่อ แล้วก็จะเป็นพวกจุดเชื่อมต่างๆอันนี้เราจะเชื่อมมาดี มันค่อนข้างเหนียวแข็งครับผมก็ทนไม่หักง่ายแน่นอน ทีนี้ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเลยครับถ้าเชื่อมมาไม่ดี
เอส พี เอส Media รับผลิตสื่อโฆษณาทุกรูปแบบ